อันนี้ครับ Chevrolet Cruze นะฮะตอนแรกมีปัญหามาเกี่ยวกับไฟโชว์นะครับ เรื่องของอ่า เอ บี เอส นะครับแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับสมองของเกียร์แล้วก็ชุดสายไฟตอนนี้เราถลกขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บสายไฟที่นะฮะเกิดปัญหา ทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ระบบสมบูรณ์นะครับนี่ ครับ หน้าจอก็ไม่มีไฟโชว์แล้วนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับนะฮะ นะครับ ครับก็ Chevrolet Cruze นะฮะนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ก็ใครที่ใช้อยู่นะครับก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้นะครับนะฮะ นะครับก็ดูแลมันนิดนึงนะครับเราเวลาเราใช้นะครับรถอายุมัน ก็พูดง่ายถึงเวลาที่จะต้องซ่อมแล้วก็บำรุงมันแล้วนะครับด้วยอายุของมันนะครับ นะครับก็ดูแลถ้าสงสัยตรงไหนก็เอาเข้ามาเช็คกันได้นะครับขอบคุณครับ